ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 818 ลึกเข้าไปในเมืองรองทิศตะวันออกของเมืองหลวง มีคฤหาสน์ที่ดูธรรมดาแห่งหนึ่ง แต่มันครอบครองพื้นที่กว้างใหญ่และดูไกลๆเหมือนอสูรดุร้าย ด้านนอกคฤหาสน์เงียบสนิทไม่มีร่องรอยผู้คนราวกับเป็นสถานที่ต้องห้ามในเมืองทิศตะวันออก หากมีคนมองไกลๆคงผ่านไปและไม่เดินเข้ามาที่นี่ สายลมค่อยๆพัดนำพาหิมะปกคลุมดินแสงสีเงินสะท้อนหิมะทำให้ทั่วบริเวณหนาวเย็น แสงสีเงินก็ส่องประกายบนประตูคฤหาสน์จนเปล่งแรงกดดัน ด้านนอกประตูมีสิงโตหินยืนอยู่สองตัวด้วยกัน พวกมันหลับตาแต่กลับเปล่งกลิ่นอายดุร้ายที่น่ากลัว เพียงพวกมันลืมตาจ้องมองอีกฝ่ายก็อาจจะทำให้คนเหล่านั้นฉี่ราดก็ได้ เหนือประตูขึ้นไปมีกรอบสีเขียวพื้นหลังสีแดงสลักตัวอักษรสีทองขนาดใหญ่เอาไว้ คฤหาสน์หลี กลิ่นอายพุ่งออกมาจากสองตัวอักษรทำให้เกล็ดหิมะรอบด้านร่วงหล่นคล้ายกับเต็มไปด้วยจิตสังหาร ภายในห้องโถงยาวแต่กลับไม่มีเสียงและไร้ผู้คนต่อจากห้องโถงคือห้องหินสีเขียว เพียงหิมะปกคลุมห้องหินจึงคล้ายกับมีแสงสีเงินปกคลุม แต่วินาทีที่วังหลินเข้ามาในเมืองตะวันออก เสียงดีดพึ่งก็ดังขึ้นในห้องเพราะบริเวณนี้เงียบสงัด เสียงดีดคันธนูจึงกระจายออกไปอย่างชัดเจน ข้างในห้องเป็นชายชรานั่งอยู่ และชั้นวางทำจากไม้อยู่เบื้องหน้า ชั้นวางนี้เป็นสีม่วงและโดดเด่นมันดูแปลกประหลาดคล้ายกับมีอะไรขาดหายไป หากวางคันธนูไว้บนชั้นวางก็จะสมบูรณ์ นาทีนี้เสียงอื้ออึงก็ดังออกมาจากชั้นวางสีม่วง ร่างเงาของคันธนูปรากฏขึ้นมา ส่งเสียงอย่างต่อเนื่อง ชายชราก็ลืมตา คล้ายกับเต็มไปด้วยกลิ่นอายลูกศรอันแข็งแกร่ง เขา ก็พันจ้องมองชั้นวางนั้น ชั้นวางคันธนูบรรพชนเกิดเสียงขึ้นมานี่เกิดขึ้นครั้งเดียวตอนที่คันธนูของบรรพชนอยู่ใกล้หรือว่าคันธนูของบรรพชนอยู่แถวนี้ ชายชรานั้นโบกมือลำแสงสีม่วงกระพริบเปลี่ยนกลายเป็นลูกธนูมันทะยานออกไปจากห้องหินแต่ไม่ได้เร็วนักเหมือนกำลังค้นหาบางอย่างจากนั้นก็หายวับ ชายชราร้องตะโกนว่าหลีหยุนหลีชานเจ้าสองคนติดตามคันธนูไปดูว่าจะตามกลิ่นอายคันธนูของบรรพชนเจอหรือไม่ เพียงเอ่ยขึ้นมาร่างสองคนก็ปรากฏจากตำหนักอันเงียบสงัดดุจหมอกควันทั้งสองหายตัวไปตามลูกธนูสีม่วงนั้นตอนนี้วังหลินกำลังเผชิญหน้ากับสายลมและหิมะเขาเดินลอดผ่านเมืองรองทิศตะวันออกหิมะบนพื้นหนามากวังหลินมองเมืองขนาดใหญ่อันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุดเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน หากเมืองรองตะวันออกเป็นแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึงทั้งเมืองหลวงซึ่งหาได้ยากในโลกใบนี้หลายคนผ่านไปอย่างรวดเร็วบางคนสังเกตวังหลินได้ แต่ก็เพียงมองผ่านๆรอบด้านมีร้านค้ามากมายมีคฤหาสน์หลายแห่งเปล่งปานสวรรค์อันทรงพลังหลายแห่งเป็นสถานที่หรูหราทั้งเมืองรองตะวันออกแห่งนี้อยู่ใต้พลังปานสวรรค์ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยนัก วังหลินก็เดินผ่านเมืองแห่งนี้จนกระทั่งดวงจันทร์ค่อยๆปรากฏขึ้น เขาหยุดตรงโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง และนำหินปานสวรรค์ออกมาบางส่วนเพื่อจ่ายเป็นค่าพักแรมในห้องไม่กว้างใหญ่และเรียบง่าย แต่พลังปานสวรรค์ที่นี่หนาแน่นยิ่งกว่าข้างนอกแม้จะไม่ใช่ถ้ำแต่ก็มีกำแพงประตูและหน้าต่างที่ถูกวางเขตอาคมไว้เขตอาคมเหล่านี้สามารถเปิดใช้งานเพื่อทำให้กลายเป็นสถานที่ปิดด่านบ่มเพาะได้เป็นอย่างดี หลิวจินเปียวอยู่ข้างๆแล้วมองโดยรอบมังกรสมุทรก็หดตัวจนมีขนาดเท่านิ้วก้อย และนอนอยู่บนไหล่ของหลิวจินเปียวมันดูค่อนข้างขี้เกียจ เจ้ามังกรสมุทรและหลิวจินเปียวมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดี วังหลินไม่ประหลาดใจเลยเพราะเป็นธรรมดาที่หลิวจินเปียวจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ด้วยวิชาของตัวเองค่ำคืนมาถึงอย่างรวดเร็วหิมะตกเบาบางลงหลิวจินเปียวมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นคนเดินเท้ามากขึ้นเขามองแสงสว่างนั้นและได้ยินเสียงดนตรีทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น นายท่านที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีเมืองทั่วไปแทบจะมีเหมือนกันหมดท่านเองก็เห็นข้ากล้าบอกได้เลยว่า มันต้องมีสาวงามอยู่แน่ๆนายท่านนิสัยของชีรีกัวเปลี่ยนแปลงได้ยากเขาต้องสุขสมทุกค่ำคืนหากท่านต้องการค้นหาเขาการไปค้นหาที่นั่นมีโอกาสเจอได้มากเอกข้าหลิวจินเปียวเป็นสุภาพบุรุษ ข้าไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักแต่ข้าจะไปดูว่าชีรีกัวอยู่นั่นจริงหรือไม่ ในท่านคิดเห็นว่าอย่างไร วังหลินมองอีกฝ่ายก็รู้ว่าเขาไม่อยากอยู่ในห้อง หลังจากคิดจึงพยักหน้าพอเห็นสัญญาณพยักหน้าหลิวจินเปียวตื่นเต้นก้าวออกไปพร้อมมังกรสมุทรหลังหลิวจินเปียวจากไปวังหลินจึงนั่งตัวคนเดียวนำสุราออกมาและเริ่มดื่ม เหรียญต้าเฟยเจ้ายังจำเรื่องที่เกิดขึ้นในโรคถ้ำได้หรือไม่ แสงจันทร์นอกหน้าต่างยิ่งสว่าง วังหลินก็ถอนหายใจพร้อมวางขวดสุราลุกขึ้นและเดินออกไป เขาสวมเสื้อกันหนาวและเดินไปในเมืองรองทิศตะวันออกยามค่ำคืน เสียงเพลงและเสียงพูดคุยดังทั่วแต่วังหลินรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปบนถนนอย่างโดดเดี่ยว จำนวนของคนรอบข้างเขาค่อยๆลดน้อยลง จนเหลือแต่วังหลินเพียงคนเดียว เจ้าต้องการอะไร พอเอ่ยออกมาแรงกดดันจึงถาโถมออกไปจากน้ำเสียงทำให้สายลมและหิมะแข็งค้างมากพอบังคับให้คนที่ซ่อนอยู่นั้นออกมาได้ อากาศด้านหลังก็บิดเบี้ยวมีร่างคนคลุมเครือปรากฏก่อนร่างนั้นจะปรากฏชัดมีลูกศรสีม่วงพุ่งออกมาคนที่ปรากฏขึ้นมาใช้ฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏคันลูกศรราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังถือคันศรเอาไว้และยิงออกมาอีกดอก ลูกศรทะยานเข้าหาวังหลินตามลูกศรสีม่วงนั้นตระกูลหลี่ วังหลินนั้นสวมเสื้อคลุมมิดชิดอีกฝ่ายจึงไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้พอหันกลับมาใช้แขนขวาชี้ออกไป เท่านั้นลูกศรสีม่วงก็แตกสลายแม้แต่ลูกศรที่ตามกันมายังสั่นเทาและหายไป เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาเดียวเท่านั้น วังหลินลงมือโดยไม่ต้องก้าวถอยหลังเขาแค่หันกลับมาชี้ออกไปเท่านั้น คนที่ยิงลูกศรถึงกับเบิกตากว้างด้วยความไม่อยากเชื่อเขาไม่คิดว่าลูกศรที่เขายิงออกไปด้วยพลังสูงสุดของระดับผู้สูงสุดชั้นทองจะถูกอีกฝ่ายจัดการได้ง่ายๆเส้นขนเส้นผมทั้งหมดในตัวตั้งขึ้นเกิดความหวาดกลัวสูงสุด เขาร่าถอยโดยไม่ลังเลกระทั่งพ่นโลหิตใช้วิชาหลบหนี ร่างเปลี่ยนกลายเป็นเงาสีแดงและหายไปหลายพันลี้ หากวังหลินต้องการไล่ตามคนผู้นั้นไม่สามารถหนีได้แต่เขาเพียงแค่ยืนนิ่งเฝ้าดูร่างเงาโลหิตจากไป ข้าแค่เข้ามาในเมืองทิศตะวันออกก็ได้รับความสนใจจากตระกูลหลี่แล้ว คงเป็นคันสอนหลี่กวงในร่างข้าที่พวกนั้นสัมผัสได้ พวกนั้นน่าจะแค่สัมผัสได้และไม่รู้ว่าข้าเป็นใครไม่เช่นนั้นคงไม่ส่งผู้สูงส่งชั้นทองออกมาติดตามข้าแค่สองคน วังหลินไม่มีความเกลียดชังต่อตระกูลหลี่ จึงไม่ได้สังหารใครครั้งต่อไปจะไม่เป็นแบบนี้ ทว่าคำพูดเขาดังกึกก้องดุจสายฟ้าเข้าหูของร่างเงาที่กำลังหลบหนีทำให้เขากากเลือดใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาระดับบ่มเพาะอะไรกัน ระดับบ่มเพาะอะไรกันเรื่องนี้ต้องรีบรายงานแก่บรรพชนโดยด่วน เขาต้องเป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้า และไม่ใช่คนธรรมดาไม่ดีแล้วหลีชานกับข้าขอแยกกันก่อน ข้าจะไปจับตาดูเขาส่วนหลีชางไปจับพรรคพวกของเขามาสีหน้าท่าทีของร่างสีโลหิตนั้นก็เปลี่ยนไปรู้ได้ว่าการกระทำของตระกูลหลี่อาจทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่วังหลินก็ยังคงสวมเสื้อกันหนาวปิดศีรษะและเดินบนถนน เขาไม่มีเป้าหมายและเพียงแค่ต้องการเดินเงียบๆเพียงที่เดินไม่มีแสงและเสียงออกมาจากเบื้องหน้า วังหลินก็เงยหน้ามองสถานที่คล้ายกับพระราชวังปกคลุมไปด้วยแสงไฟเขากำลังจะจากไปแต่พอมองขึ้นอีกครั้ง ดวงตาก็เผยความประหลาด สายตาคล้ายกับสามารถทะลุได้ทุกอย่างเห็นชายชุดแดงที่ดูภูมิใจ วังหลินคุ้นเคยกับรูปร่างหน้าตาและกลิ่นอายของคนผู้นี้เบื้องหลังชายชุดแดงมีเซียนอีกหลายคนที่ทำการอารักขาทุกคนล้วนเป็นเซียนขั้นที่สาม ต่างก็มองชายชุดแดงด้วยความเคารพห่างขนาดนี้ข้ายังสามารถสัมผัสตัวตนเขาได้มีคนวางผนึกไว้กับเขา ชีรีกัว วังหลินส่ายหน้าและกำลังจะเข้าไปทว่าเขากลับขมวดคิ้วและหันกลับไปมอง คฤหาสน์ตระกูลหลี่ นั่นมันก็เกินไปหน่อย วังหลินนั้นหายตัวไปทันทีชายชุดแดงในวังตรงหน้าโยนจอกสุราบนพื้นนี่มันสุราอะไรอย่ามาโกหกปู่หวีนะข้ารู้ว่าตระกูลเจ้ามีสุราพันปีรีบนำมันออกมาที่นี่เร็วๆไม่เช่นนั้นปู่หวีจะเล่าเรื่องที่นี่ทุกอย่าง ชายชุดแดงมีสีหน้าดุร้ายแต่ไม่รู้ว่ามีสายตาหนึ่งกำลังมองเขา สายตานั้นอาจทำให้เขาเกิดความสับสนขึ้นมาภายใน บนถนนของเมืองรองทิศตะวันออกร่างมังกรสมุทรขนาด100 ฟุตรีบทะยานผ่านพื้นที่ด้วยความรวดเร็วแต่มันไม่กล้าบินสูงเกินไปเพราะมีแรงกดดันน่ากลัวอยู่ที่นี่หากลอยสูงอาจจะถึงขั้นคอขาดบาดตายมังกรสมุทรนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นมีลูกธนูสีดำติดอยู่ตรงส่วนท้องและมีพลังที่ทำลายพลังชีวิตของมันรั่วไหลออกมาเจ้ามังกรสมุทรเต็มด้วยควันสีดำ บนหลังมีหลิวจินเปียวกำลังโกรธกริ้วเขาตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ลูกศรมันปรากฏขึ้นรวดเร็วถ้าไม่ใช่เพราะมังกรสมุทรปกป้องเขาหลิวจินเปียวคงจะเสียชีวิตไปแล้ว ลูกธนูนั้นทำลายล้างวิชาของมังกรสมุทรได้หมดและแทงเข้าท้องมันลูกธนูนี้แข็งแกร่งเกินไปใครต้องการสังหารข้ากันข้าหลอกลวงไปแค่7 คนเท่านั้นต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยหรือ หลิวจินเปียวโกรธมากเขาเอ่ยว่าบัดซบเจ้าก้าวร่วงเกินข้าในท่านของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่มีร่างสีดำประสานกับความมืดมิดอยู่ด้านหลังมังกรสมุทร ดูไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิงเด็กหรือคนชราคนผู้นี้รวดเร็วยิ่งกว่ามังกรสมุทรตอนนี้เพียงแค่เขาขยับแขนก็ปรากฏคันธนูขึ้นมาจากนั้นก็ยิงลูกศรออกไป พลังปราณสวรรค์รอบด้านคล้ายกับควบแน่นเข้าไปในลูกศร ตั้งแต่หลิวจินเปียวและมังกรสมุทรเริ่มหลบหนีเพิ่งผ่านไปได้แค่10 ลมหายใจคนที่กำลังไล่ตามพวกเขาได้ยิงดอกที่2ออกมา ลูกศรนี้แฝงด้วยจิตสังหารราวกับจะสังหารมังกรสมุทรและหลิวจินเปียวให้ดับดิ้นในพริบตานั้นพอเห็นลูกศรเข้าใกล้หลิวจินเปียวก็คำรามใช้พลังเต็มที่เข้าต่อต้านมังกรสมุทรก็ส่งเสียงและเกิดเป็นละลอกน้ำขึ้นมา คนที่กำลังไล่ตามก็เผยรอยยิ้มลูกศรของเขา ยิงเพียงหนึ่งครั้ง แค่เซียนที่มีระดับบ่มเพาะเท่ากันยังต่อต้านได้ยาก ลูกศรดอกนี้สามารถสังหารมังกรสมุทรและทำให้เซียนน้อยบนหลังมันบาดเจ็บสาหัสได้ เมื่อเซียนน้อยคนนี้ถูกจับและพากลับบ้านจะทำให้เกิดความดีความชอบอย่างใหญ่หลวงทว่าในจังหวะนั้นใบหน้าเยาะเย้ยของเขาก็หายไป ม่านตาเปลี่ยนไปเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพียงลูกศรใกล้มังกรสมุทรและหลิวจินเปียวร่างในเสื้อคลุมมิดชิดก็ปรากฏตัว ร่างนี้โผล่ขึ้นมาทันทีราวกับล่องหนและโผล่ขึ้นมาหลังจากปรากฏตัวเขาเพียงแค่เงยหน้าขึ้นเผยแววตาแผ่วๆแสงสีทองจากดวงตาตกใส่คันธนูนั้นทำให้มันแตกหักร่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดถึงกับรู้สึกถึงจิตใจสั่นไหวร่างกายถูกบังคับให้ออกจากที่ซ่อนพอเขามองสายตาอีกฝ่ายเขารู้สึกเหมือนกระบี่นับไม่ถ้วนกำลังบินเข้ามาหาเขาไม่สามารถต่อสู้ได้จิตใจก็สั่นสะท้านและกากโลหิตเขาหมดสติลงตกลงไปบนพื้นทำให้หิมะจำนวนมากลอยขึ้นไป ก่อนจะตกอยู่ในอาการย่ำแย่ มันกำลังเข้ามาสังหารข้า มังกรสมุทรกำลังบาดเจ็บหลิวจินเปียวตื่นเต้นที่เห็นหวังหลินมังกรสมุทรหันกลับมา มองร่างที่ไร้สติอย่างดุร้ายหวังหลินก็ยกแขนขึ้นมาสัมผัสกับมังกรสมุทรเจ้ามังกรสมุทรตัวสั่นเทาควันสีดำรอบตัวมันหายไปหมด ลูกศรในท้องร่วงหล่นลงมาอาการบาดเจ็บฟื้นคืนอย่างรวดเร็ว ลูกศรสีดำทะยานออกไปแต่ถูกหวังหลินคว้าเอาไว้ หลังจากมองแวบเดียวจึงบดขยี้จนกลายเป็นผุยผง หวังหลินเอ่ยว่าคฤหาสน์หลีทำเกินไปแล้ว คฤหาสน์หลีหรือในท่านท่านรู้ต้นกำเนิดของมันด้วยหรือไม่ใช่เพราะการหลอกลวงของข้าถูกเปิดโปงใช่หรือไม่ ความโกรธของหลิวจินเปียวเปลี่ยนกลายเป็นความข้องใจ ไปกันเถิด ตามข้าไปที่คฤหาสน์หลี วังหลินดูสงบนิ่งไม่แม้แต่จะมองร่างที่ไร้สติ ตัวเขาเดินผ่านร่างเข้าไปโดยไม่ทำอะไรร่างนั้นก็ลอยขึ้นมาเองร่างนั้นก็คือชายชราที่กำลังหลับตาใบหน้าก็ซีด วังหลินรวมสัมผัสวิญญาณไว้ที่ศีรษะอีกฝ่ายหลังจากได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วจึงสะบัดมือ ร่างเรือนหายไปพร้อมกับมังกรสมุทรหลิวจินเปียวและชายที่ไร้สติเมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งจึงอยู่นอกคฤหาสน์อันเงียบสงบไปเคาะประตูแล้วบอกเจ้านายพวกมันให้ออกมาเจอข้า วังหลินมองตัวอักษรอันโดดเด่นคฤหาสน์หลีขอรับ หลิวจินเปียวตื่นเต้นมากเขาชอบทำเรื่องอะไรแบบนี้ และม้วนแขนเสื้อขึ้นเดินเข้าใกล้ประตู จังหวะที่เขาเดินผ่านสิงโตสองตัวพวกมันนิ่งเฉยราวกับรูปปั้นยอมให้หลิวจินเปียวเข้าไป ตอนนี้เขาดูเหมือนกับสหายคนหนึ่งที่เคยมาที่นี่เมื่อปีก่อนแม้แต่สีหน้าท่าทีก็คล้ายกัน หลิวจินเปียวยกเท้าขึ้น เตะส่งประตูอย่างแรงหลังจากทิ้งรอยเท้าเอาไว้ นายท่านข้ามาแล้วจงรีบออกมาทักทายเขา คำพูดเขาคล้ายกับกลุ่มคนที่มาที่นี่เมื่อปีก่อนหากชายหนุ่มชุดแดงรู้เรื่องนี้คงตกใจ แต่ที่ต่างกันคือชีริกัวเตะครั้งเดียวประตูไม่เคลื่อนไหว ส่วนแรงเตะของหลิวจินเปียวท้ายประตูเกิดเสียงดังการเตะครั้งนี้เปิดประตูออกจริงๆเหตุการณ์นี้ทำให้หลิวจินเปียวตกตะลึงและรีบถอยเขาคิดว่าวิธีการเตะนี้ไม่น่าจะมีพลังเนี่ยอะไรนักหนาประตูนี้อ่อนแอเกินไปเพียงวังหลินมองประตูสีหน้าก็เป็นปกติหลังจากรอชั่วครู่จึงส่ายหน้าในเมื่อเจ้านายไม่ออกมา ข้าจะเข้าไปเองโดยไม่ขอคำเชิญเพียงเท่านั้นวังหลินสะบัดมือโยนชายชรานั้นออกไปจากนั้นวังหลินก็เดินต่อไป เพียงเขาเดินผ่านสิงโตหินทั้งสองพวกมันก็ลืมตาขึ้นมาคำรามด้วยความโกรธเสียงคำรามกระจายออกไปทั่วเมืองตะวันออกทำให้เสียงเพลงและเสียงพูดคุยเงียบร่างเงาขนาดยักษ์สองร่างทะยานออกมาจากสิงโตหินพวกมันสูงหลายพันฟุต และพุ่งเข้าหาวังหลิน วังหลินไม่ได้หันไปมองและยังก้าวเดินเข้าหาประตูพร้อมกับเสื้อกันหนาวที่ปิดบังศีรษะ พริบตาเดียวที่สิงโตทั้งสองเข้าไปในระยะวังหลิน พวกมันก็ส่งเสียงโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด สิงโตหินเกิดรอยแตกร้าวและเกิดเสียงแตกดังสนั่นจากนั้นก็แตกกระจาย วังหลินก็ก้าวเดินต่อไปด้านหลังมีหลิวจินเปียวกำลังอ้าปากค้างแต่ไม่นานสายตากลับเต็มด้วยความตื่นเต้นยิ่งวังหลินแข็งแกร่งยิ่งทำให้เขาเหมือนพยัคฆ์ติดปีกที่ไม่เกรงกลัวใคร พอเจ้ามังกรสมุทรเห็นแบบนี้สายตาจึงเต็มด้วยความหวาดหวั่น เพียงแค่วังหลินก้าวเท้าขวาเข้าไปในประตูคฤหาสน์หลี เสียงหวีดร้องก็ดัง ไหลล่างทะยานออกมาทุกล่างมีท่าทางเหมือนกัน แขนซ้ายแต่ละคนถือคันธนูแขนขวาล้างสายเป็นวงพระจันทร์ก่อนจะยิงลูกศรออกไป ลูกศรนับร้อยก็ยิงเข้าหาวังหลินที่เพิ่งเข้าไปในประตูแต่ละดอกมีพลังแข็งแกร่งลูกศรนับร้อยรวมกันเป็นห่าฝนยิงรวมกับตำแหน่งของแต่ละคนจึงกลายเป็นค่ายกล ค่ายกลนั้นเปล่งแสงสีแดงไร้สิ้นสุดมีจิตสังหารระเบิดออกมาพุ่งเข้ามาใกล้วังหลิน วังหลินก็ยกแขนขวาขึ้นมาโบกมือ นาทีนั้นประทับฝ่ามือยักษ์ปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าวังหลิน ฝ่ามือนี้ดูสมจริงมากมีลวดลายชัดเจนจังหวะนั้นมันปะทะกับค่ายกลธนูค่ายกลธนูนั้นพังทลายเกิดเสียงดังสนั่นแต่ฝ่ามือหมองลงได้เช่นกัน วังหลินก้าวเข้าสู่ประตูทะลุฝ่ามือจนฝ่ามือหายไป พวกนี้ควบแน่นพลังได้เท่ากับคู่สูงส่งชั้นฟ้าที่ผ่านตำหนักระดับ6วังหลินก้าวเดินเข้าหาคฤหาสน์นั้น คนนับร้อยเหล่านี้มีทั้งหญิงและชายแต่นาทีนี้ก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพวกเขามั่นใจในลูกศรดอกนั้น เพราะแม้แต่ผู้สูงส่งชั้นฟ้ายังต่อกรได้ยากแต่คนเบื้องหน้าพวกเขากลับทำลายมันได้เพียงแค่สะบัดมือ ขณะคนนับร้อยรู้สึกกลัวขึ้นมาในใจลูกศรเก้าดอกยิงตรงออกมาจากทิศทางที่แตกต่างกันในคฤหาสน์หลี่แต่ละดอกระเบิดออกมาอีกนับร้อยดอกและไม่ด้อยไปกว่าการโจมตีจากคนหลายร้อยคนรวมกัน พลังของลูกศรเก้าดอกที่ระเบิดออกมาเทียบได้กับ การโจมตีทั้ง9ครั้งมันพุ่งลงมาดุจห่าฝน ราวกับฝ่ามือยักษ์ยื่นเข้าหาวังหลินอย่างโหดเหี้ยม หากเขาถูกจับได้คงตายทันที วังหลินก็ไม่หยุดชะงักแต่เงยหน้าขึ้นยื่นแขนออกไปและชี้ตรงหน้าเพียงแค่ชี้นิ้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็หยุดกึก ฝนธนูหยุดเบื้องหน้าวังหลินแม้วังหลินจะเดินผ่านไปแล้วฝนธนูยังคงค้างอยู่ หลิวจินเปียวถึงกับหวาดหวั่นเขาตกตะลึงและจากนั้นก็รีบหลบฝนธนูเขากลัวพวกมันจะเริ่มเคลื่อนไหวและทำร้ายเขาแทนโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ